ทุกคนครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับ NKC ครับ มาครับ วันนี้ผมก็ไม่ไปติวโอเน็ตนะครับโอเคครับวันนี้ก็เช้าๆเลยนะครับ โอ้โหบรรยากาศหมอกโคตรเยอะครับเช้าๆแต่บ้านผมก็วันนี้ผมจะมา ขับรถดูบรรยากาศชิวๆนะครับโอ้โหหมอกโคตรเยอะเลยครับเพื่อนๆ ช่วงเช้าๆนี่สุดยอดเลยหมอก โคตรเย็นครับ โอ้โหเย็นจริงๆครับผมบอกเลย ว่าบรรยากาศโคตรสบายครับช่วงเช้าๆแบบนี้ ไม่รู้แถวบ้านเพื่อนอากาศเป็นแบบไหนนะครับแต่แถวบ้านผมโอ้โหแบบโอ้โหดูไม่เห็นทางเลยครับ หมอกโคตรเยอะครับ แต่ผมพาไปดูแถวทุ่งนานะครับเช้าๆที่ผมวิ่งประจำนะครับโอ้โหบรรยากาศแบบโคตรสวยผมบอกเลยแถวนี้ บรรยากาศโคตรดีครับแถวบ้านผมช่วงเช้าๆโอ้เย็นจริงๆครับหมอกโคตรเยอะครับไม่รู้มันจะเข้ากล้องหรือเปล่าครับ อืมเย็นจริงๆครับช่วงเช้า นี่ครับ โอ้ร้านขายของครับเนี่ยเมื่อก่อนแบบเนี้ยร้าน ไปตาม ซอกซอยนะครับ คนซื้อเยอะครับแบบเนี้ย โอ้จะพบเนนด้วยนะครับ ครับหลวงพี่ <laughs> สวัสดีครับหลวงพี่ โอ้ยหมอกโคตรเยอะครับ ผมกลัวหมอกมันจะเข้ากล้องด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเช็ดก่อนนะ โอ้บรรยากาศเย็นสบายจริงๆครับช่วงนี้ นี่ครับบรรยากาศแถว ตามตอกซอกซอยนะครับช่วงเช้าๆนะครับ อันตรายครับตรงเนี้ย โอ้ยเย็นสบายชื่นใจ ก็อยากขับดังแล้วเช้าๆเขายังไม่ตื่นกันทีนะครับ เอาวันนี้ก็เป็นวันอังคารนะครับผมก็หยุดโรงเรียนอีกแล้วนะครับโอ้โหขี้คร้านจริงๆเลย NKC เฮ้ยสบายครับชิวๆเช้าๆ หยุดโรงเรียนเลยไม่ตื่นสายนะครับผมโอ้โหตื่นมาทำคลิปให้ทุกคนครับแต่ไม่ไปโรงเรียนครับโอ้โหสุดยอดจริงๆขอเช็ดกล้องหน่อยครับ มันเป็นหมอกลงนะครับต้องเช็ดเรื่อยๆนะครับ โอ้โหดูหมอกดิเพื่อนๆ โอ้อากาศโคตรสบายครับ โอ้โห ZX ยี่สิบห้าลุยหมอกเช้าๆอีกแล้ว โอ้ยบรรยากาศสบายจริงๆเลย ขอเช็ดกล้องหน่อยหมอกโคตรเยอะแล้วครับแถวนี้ โอ้ยหมวกกันน็อกผมดูไม่เห็นแล้วครับ โอ้ยเย็นจริงๆครับช่วงนี้ ขออยากขับเร็วครับหมอกเยอะครับแถวนี้ ขอเช็ดหน่อยนะครับตรงนี้มันหมอกเยอะจริงๆครับไอ้น้ำตรงนั้นเลยครับ โอ้โห เพื่อนครับ เออผมต้องเปิดชิวแล้วครับผมดูอะไรไม่เห็นแล้วครับ โอ้โหบรรยากาศก็สบายครับ บรรยากาศดีจริงครับแถวบ้านผมเช้าๆเนี่ยผมบอกเลย นี่ครับรับวิตามินซีกันอีกแล้วครับ NKC เช้าๆ เดี๋ยวผมจอดถ่าย ไอ้รูปหน้าปกตรงนี้หน่อยเดี๋ยวตรงนี้เมื่อก่อนเมื่อก่อนเป็นน้ำท่วมนะครับตรงนี้เมื่อก่อนเขายังไม่ปลูกปาล์มเลยครับแต่เดี๋ยวนี้ ตอนนี้เขาปลูกปาล์มหมดแล้วครับ เย็นจริงๆครับเช้าๆโอ้โหเนี่ยเขาวิ่งไงไหมเป็นถนนชลประทานนะครับ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจอดคลิปถ่ายรูป หน้าปกคลิปหน่อยนะครับ โอเคครับก็มาต่อเลยครับโอ้โหก็ถ่ายถ่าย รูป ไปแล้วนะครับโอ้โหแบบอากาศเย็นจริงๆครับเช้าๆโอ้โห โอ้ ชิบหายแล้วครับ ไปยังไงครับเนี่ยผมเจอวัว โอ้โหน้องวัวเต็มถนนแล้ว โอ้เขาต้อนวัวเช้าๆเลยครับ โอ้โหสุนัขโคตรเยอะ โอ้เจ้าวัว โอ้เจ้าวัวโคตรเยอะเลยครับเช้าๆเพื่อนๆดูถนนดิเดี๋ยวผมขอเช็คกล้องหน่อยนะ โอ้ถนนเหมือน โอ้ยอยู่เหมือนดอยอินทนนท์เลยครับโอ้โหแบบดูอะไรไม่เห็นเลยครับถนน อากาศสบายจริงๆครับเช้าๆนี่ก็ใกล้จะเจ็ดแล้วครับแต่หมอกยังลงเยอะนะครับ โอ้สบายครับอากาศผมหมอเลือกกันแบบนี้ อยู่ได้ทั้งวันครับผมอากาศแบบนี้ นี่เขาก็ออกกำลังกายนะครับเช้าเช้า ชิวๆครับโอ้โหออกกำลังกายครับ ขาก็มาไม่ออกกำลังกายครับเราก็ทำคลิปให้เพื่อนๆรับชมกันนะครับ เคยครับโอ้โหบรรยากาศ หาที่ไหนได้ครับ ในเมืองมันจะมีไหมนะครับแบบนี้บรรยากาศ โอ้ชิวๆครับยามเช้าๆรับอากาศ โอ้โห สบายจริงครับเช้าๆผมบอกเลย เพื่อนๆทุกคนก็รอกันดูนะครับตื่นเช้าๆครับโอ้โหรับบรรยากาศแบบนี้ครับโอ้โห นี่ผมว่าขับเปิดชื่อนะโอ้โหอะไรครับเนี่ย เอ้า ไม่รู้ซากอะไรครับซากขยะอะไรนะครับ โอ้โห แบบหมวกของผมนี่คือชิวดูไม่เห็นเลยนะครับเปียกเปียกน้ำหมดเลยนะครับเดี๋ยวกล้องไม่รู้จะเปียกไหมนะขอเช็ดกล้องหน่อยก่อนนะครับ โอ้ย สุดยอดครับอากาศแบบนี้ ต้องเช็ดกล้องหน่อยนะครับโอ้โหเดี๋ยวผมปิดชิวแล้วนะครับ กล้องมันเปียกน้ำนะครับหมอกมันลงนะครับ ขนาดหมวกยังเปียกเลยครับรถยังเปียกเลยขนาดผมยังเปียกเลยแขนผมนี่เปียกมาแล้วครับตอนนี้ มันเป็นไอ้น้ำนะครับ โอเคครับเราก็ออกมาสู่ถนนใหญ่กันแล้วครับ โอเคครับโอเค โอ้โหพี่พี่ โอเคครับ ดูดูเพื่อนๆดูหมอกดิ ดูหมอกดิเห็นไหมโอ้โหแบบหมอกโคตรเยอะครับเช้าๆโอ้ยดูไม่เห็นทางเลยครับผม พอปิดชิวถึงผมต้องเช็ดกล้องบ่อยๆนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับถ้าไปบางเส้นทางเพื่อนๆนะครับ เพราะมันดูไม่เห็นทางจริงๆครับโอ้โห โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับชิวๆยามเช้านะครับรับหมอกยามเช้านะครับ NKC ครับกับผมมิสเตอร์ชาลีฝากกดติดตามช่อง NKC ไว้ด้วยครับโอเคครับถ้ามุมกล้องไม่ได้ยังไงเดี๋ยวผม สั่งที่ตีนตุ๊กแกมาแล้วนะครับผมจะถอดเคส สำหรับใส่กล้องกับอะแดปเตอร์ออกนะครับเพราะมันไม่ได้มุมนะครับมันปรับไม่ได้ครับต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าไม่ได้มุมกล้องที่สวยงามนะครับโอเคก็ฝากติดตามช่อง NKC ไว้ด้วยครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนนะครับที่กดติดตามครับโอเคครับบ๊ายบาย